หน่อย
สวัสดีครับเพชรสองภาคปววิทย์ครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่เรา
123ครับ
123นี่ต้องคุมกี่โล
ประมาณ 3-4 โลได้ครับ
ครับเราซ้อมอยู่ไหน
ซ้อมที่จิตเมืองนนท์ครับ
ครับเป็นไงเก็บตัวกี่วันไฟนี้
เดือนหนึ่งได้ครับ
พรุ่งนี้ต้องเจอกับ
ใจเพชรพัชรยิมครับ
เคยเจอกันไหม
เคยเจอกัน3 ครั้งครับ
เจอ3 ครั้งเป็นไงบ้าง
ชนะครั้งหนึ่งแพ้2 ครั้งครับ
ไป2 ครั้งหลังนี่มาแพ้เขายังไงเนี่ย
ก็เดินน็อกครับ
คือไปโดนหมัดโดนศอกเขาเนาะแล้ววางเกมวางแผนไงดีพรุ่งนี้
ก็ตามสไตล์เราครับฝีมือครับ
ฝีมือนะก็พยายามบู๊หน่อย นะแล้วเราล่าสุดชกไว้ที่ไหนครับ
กองทัพอากาศครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะเมาคีเล็กเพชร40,000ครับ
ตั้งแต่เดือน
ตุลา
ตุลาเลยนะก็ได้ซ้อมมาเป็นเดือนเลย คิดว่ากลับมากี่เปอร์เซ็นต์ร่างกาย
100เหมือนเดิมครับ
100% เลยนะพร้อมแจ้งพร้อมเอาคืน
ซ้อม ครับ
อายุอะไรแล้ว
อายุ15 ครับ
คนจังหวัด
101ครับ
ไปปล่อยกิโล
ประมาณ60ครับ
ครับพื้นเพเราเป็นมวย
ฝีมือครับ
ซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูง100
66ครับ
เราชกมวยทั้งหมดประมาณ
40 ครั้งครับ
ฝากพี่น้องให้เชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ฝากทุกคนเชียร์เพชรสองภาคปวิทย์ด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับใจเพชรครับ
ครับค่าย
พัชรายิม
ครับวันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่
123
123นะพิกัดนี้คุมมากี่โล
คุมมาประมาณ3 โลครับ
ครับตอนนี้ซ้อมอยู่ที่
พัชรายิม
ก็ที่จังหวัด
ราชบุรีครับ
ผู้บังผู้ซ้อมมีใครช่วยบ้างที่นู่น
มีเพชรพญาแลเพชรทองเก้าครับแล้วก็น้องๆที่ค่ายเยอะแยะ
ครับผม เก็บตัวมารวมๆกี่วัน
อ๋อหลายอาทิตย์อยู่ครับ
วันพรุ่งนี้ต้องเจอใครครับ
เพชรสองภาคครับ
เคยเจอกันไหม
ไปเจอกันมา3 รอบ
3 ครั้งเป็นไงบ้าง
ผมชนะ2 รอบเขาชนะ 1
ก็ชนะ2 ครั้งหลังที่เจอนะเดี๋ยวที่ชนะเขาชนะเขายังไงเนี่ย
ใช่ พันศอกครับ
คืออาศัยลูกบวกหมัดฟันศอกเลย
ใช่
แล้วเขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
แข้งขวา
ก็ดูแล้วน่าจะสร้างปัญหาให้เราแล้วเราแก้ด้วยการเดินเลย
เดินเลยครับยืน
บวกศอกเลย คิดว่าพรุ่งนี้เอาอยู่ไหม
เอาอยู่ครับ
ช่วงหลังที่เจอกันนี่น้ำหนักเท่าไหร่เนี่ย
ช่วงหลังนะครับ
ที่เจอกับเขาอ่ะ
อ๋อก็ประมาณ100ตอนแรกต่อย115แล้วมา120แล้วมา ปล่อยน้ำหนักปล่อยต่อย
อ๋อนี่ก็123อ่ะเราล่าสุดชกไว้ที่ไหน
ชกที่นี่แหละครับ
เป็นไงครับ
ชนะคะแนน
ชนะเจ้า
อ่า
อาซารี่
ซารี่
วันนั้นชนะไง
ออกส่งฝีมือหน่อย
ก็หลากหลายเนาะ
ใช่ครับ
แต่พรุ่งนี้ก็บู๊เหมือนเดิม
แต่บู๊เหมือนเดิมครับ
อายุเท่าไหร่แล้ว
18ครับ
ครับคนจังหวัด
ละเมืองกาญครับ
ครับไปปล่อยกิโล
ปล่อยมา60
ครับพื้นเพเราเป็นมวย
มวยเข่า
ทางซ้ายหรือขวา
มวยขวา
สูง100
สูง170กว่า
เราชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณ
40-50ครับ
ฝากพี่น้องให้เชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
เด็กเมืองกาญช่วยเชียร์ด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ